เสร็จแล้ว
น่ากิน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ DOKODEMO LOGOS วันนี้นะคะเราก็จะมาทำอาหารกันแล้วนะคะ อยู่ในครัวค่ะ เราจะทำ2เมนูด้วยกัน ฝั่งนี้คือ
แกงกะหรี่ค่ะ เป็นข้าวแกงกะหรี่ ข้าวแกงกะหรี่นี่ค่ะ วันนี้เราจะใช้เป็นหม้อนะคะ ซึ่งอยู่ในเซ็ตของ Family Cooker Set ค่ะ
อันนี้มีวัตถุดิบอะไรบ้างคะ
ค่ะวัตถุดิบนะคะ ก็จะมีเนื้อสัตว์ก็จะเป็นเนื้อหมูนะคะ แล้วก็จะมีมันแครอทหัวหอมนะคะ แล้วก็มีเครื่องแกงกะหรี่แล้วก็น้ำมันมะกอกค่ะ
ค่ะสำหรับอีกเมนูหนึ่งนะคะก็คือมันบดค่ะ มันบดนะคะเราจะใช้มันที่ต้มแล้ว 15-20 นาทีนะคะ ในจืดหรือเนยเค็มก็ได้ค่ะ นมสดเกลือพริกไทยนะคะ โดยที่เราจะอบใช้เราจะใส่ตัวนี้นะคะ แล้วก็เอาเข้าเตาอบค่ะ ตัวนี้ก็คือ Detachable Skillet S นะคะโอเค งั้นเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ จุดแก๊ส แล้วก็เทน้ำมันได้เลย โอ้โห ใส่ผักลงไปเลย โอเค ใส่หมูได้เลย โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำมันบดกันก่อนนะคะ ระหว่างที่รอแกงกะหรี่ของเรา ใส่อันนี้ให้น้องเลย อันนี้นะคะคือเป็นมันที่ต้มไว้แล้วนะคะ จนนิ่ม มากๆแล้วนะคะ ประมาณ 15-20 นาทีนี่ทุกคนดูมันก็จะแบบว่า สามารถที่จะบดได้แบบง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ พอบดแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ใส่เนยได้เลยค่ะ เร็วไปไหมที่จะบอกว่าเสร็จแล้ว เย้
เร็วมากค่ะ
เดี๋ยวตอนแกงกะหรี่เสร็จนะคะ แล้วเราจะมาประกอบจานให้ดูกันค่ะ ไปรอแกงกะหรี่กันนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาใส่ตัวนี้นะคะ ตัวช่วยของเราที่เราไม่ต้องปรุงอะไรเลยนะคะ แบบนี้ใส่ไปเลย Go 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 โอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำแกงกะหรี่มันบดก่อนนะคะ ก็คือง่ายๆเลย เดี๋ยวเราจะตักแกงกะหรี่นะคะ ใส่ในตัว detachable skillet S ของเรานะคะ น่ากิน โอเค ขอเอาไปใส่ในเตาอบกันนะคะ โอเคค่ะ มีแกงกะหรี่ไม่มีข้าวก็คงไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาตักราดข้าวไปเลย เสร็จแล้วค่ะทุกคนเมนูแกงกะหรี่ของเราวันนี้นะคะ มีทั้งข้าวแกงกะหรี่นะคะ แล้วก็แกงกะหรี่มันบดค่ะ น่ากินสุดๆไปเลย อ๋อต่อ เราใช้นะคะ2 Product ในวันนี้ค่ะ ก็คือหม้อ Family Cooker ของเรานะคะ 1 เซตได้ถึง 3 ชิ้น อันตัวนี้เราใช้ใบใหญ่สุดนะคะ แล้วก็ใช้เจ้าตัว Skillet นะคะ Detachable Skillet S เนาะสามารถเข้าเตาอบได้ปิ้งได้ย่างได้นะคะทำได้ทุกอย่างเลย แล้วก็ create เป็นเมนูน่าอร่อยแบบนี้ค่ะ
งั้นเราไปทานกันดีกว่านะคะ
ไปทานกันดีกว่าค่ะ ยังไงก็ขอฝากช่องไว้ด้วยนะคะ
LOGOS Thailand
LOGOS Thailand ค่ะ YouTube นะคะ Facebook Instagram นะคะ แล้วก็เว็บไซต์ www.logos-thailand.com ค่ะ งั้นวันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย